เลยถ่ายคลิปยาวๆเลย
สโลเนี่ย
เอ้ยไอ้แม็ก
เร็วๆดิวิ่งมา
แม็ก
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิป
ขอซิกนะ
คลิปยาวๆเลย
ถ่ายคลิปเลย ถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กว่าไปลงเว็บ แป๊บเดียว
สวย
ดีใหม่แล้วดีใหม่แล้ว
ไหนเจม
ปีนเขา
ไอ้เจมเอา
บอกให้เลย
ไอ้เจม
มาหากูตรงนี้
ฮะ
เอาเอา
เหลืองเหลือง
เดี๋ยวมานี่ก่อน
เร็วเร็ว
ไอ้เจ๊เจมรีบมาได้เจ็ดแต่เอ้
กูอยู่สโลปเลยเนี่ย
เร็ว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 ทิ้งมาเลย
สามเหลี่ยมทองคำเนี่ย
มันยังลงกันมาได้ไม่เยอะเพราะคนเยอะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
โอ้ยเหี้ยบินลาดิน
แอบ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 
สโลปอย่าดันสโลปอย่าทิ้งสโลปอย่าทิ้ง
เฮ้ยทนาย ยืนนิ่งเลยมันลงแล้วยืนนิ่งเลย มันน่าจะลงแล้วมันก็แดง
ช่วยกูด้วย
ทนายหลังปลาเกิด ไอ้เกมอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่กลางเขาอะ
เฮ้ยนี่กูพูดอะไรให้ฟังกูเสียวอย่างเดียวด้วย เออนี่มาว่าแล้วมา
ตะนอนนอนตะนาย
เนินกลางเขา
เนินกลางเขาอะลงไปแล้วจะ
เท
มึงทิ้งเอาเร็ว
ๆเฮ้ยมันดิ้นแล้ว
เจมส์กล้องเจมส์กล้อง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 
ๆแป๊บนึง
โอ้ปั๊มเลือดไม่ทัน
อะไรไม่ใช่กล้องคูณแปดไอ้สัตว์เจม
มันดิ้นมาอีกแล้วดิ้นมาอีกแล้ว โอ้สโลว์ดิ้นมาอีกแล้ว
กล้องสองกล้องสอง
ตัว
นี่อยู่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 นี่
สโลว์เปล่าเห็นสโลว์เปล่า
ทิ้งไว้ก่อนเลยทิ้งก่อนเลย
แตกหนึ่งเลย
เอากูบอกทิ้งกล้องสองมา
อยู่นี่มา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 นี่
มึงทิ้งเลยมึงทิ้งเลยเร็วๆ
ไอ้ไม้แตกไอ้ไม้แตก
บอลที่ฝาก
อุ้ยกูโดนท็อปแมน
บน
เกียร์ท็อปแมน
โอ้ยดิดมา
เต็ม สโลปเลยว่ะ
สโลว์ป่ะกูบอกอยู่เนี่ยสโลว์สโลว์
เกิดมาอีกแล้วเกิดเกิด หลังก็เกิดสองตัวกระไนตัวนึง
เฮ้ยไม่เก็บของเหรอ
สโลปสโลปเยอะสโลปเยอะ
ยิงดันด้วยสโลปมา
ทนายแตกทนายแตก
อุ้ยตะไนตะไนหลังก็เกิดตะท็อปตะไน
แตกแตกแตกอะไรแตกอะไรแตกจริงแตกสองตัว
ทนายอยู่กลางถนนพี่
ไม่ไม่ถ้ามึงเคลียร์ไม่หมดถ้ามึงเคลียร์ไม่หมดมึงไม่ได้ของมึงเคลียร์มาก่อนค่อยพูด
ดิดใหม่อะครับตรงเนี้ย
ไอ้ท็อปแมนอีกแล้วไอ้เหี้ย
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ตรงสไลด์เนี่ย ดิสออกแล้วมั้งสกา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งดาวเทียมดิ
เฮ้ยมันดิสมาแล้วเนินนม
เนินกลางเขาดิสมา
เฮ้ยไม่ดิสออกด้วย
สกาสกาสกาฟ้า
โปรเทคนานแล้วอ่ะ
ตัวไหน
ออกแล้ว
ใครดูดของกูวะเก็ตแม่ใครดูดของ
ถ่ายรูปไปแล้วนี่ดูด้วยนะของ
เนินนม
มีตัวอยู่ใส่หมวก
ดาวเทียมหน่อยดาวเทียมหน่อยดาวเทียมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาสโลปอะ
เอสเจ็ดสิบเก็บไปเหรอ
บอกว่าเนินนม
ยิงแต่ตัวนึงอย่าเถียงนี่
อ๋อเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วเออกูผิดกูผิดตัว
ไอเนินกลางเขาเว้ยมีคนดิสมา
ตายแล้ว
เนี่ย เอ ดับเบิลยู ใครยิงแตกวะ
เฮ้ยจุดเกิดเขาท่านนาย
ยุ่งนี่ มาเก็บดิ มาเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่าอย่าทิ้งดาวเทียมนะ
เนินนมเนินนมโอ้ย
บอกว่าเนินนมกูตายแล้วเนี่ย
เนินนมกับจุดเกิดเขาเนี่ยอุ้ยเฮียทำอะไรกัน
เจนะเจนะโอ้เดี๋ยวนี้จะดู
ไอ้เหี้ย
ยืนเก็บศพเพื่อนอยู่อ่ะ
ดันข้างเขาข้างเขาไปแล้วนะข้างเขาจะขึ้นเขาแล้ว
วีเอสวีเอสมีกู
เย็ดแป้งกูได้สอง
กูจะเกิดสองตัวจะเกิดสองตัววิ่งมาจะเกิดสองตัว
เออดี
จะเกิดสองตัววิ่งมาครับช่วยหน่อย
วีเดทีอะไรเก็บเสียง
ไม่มีใครสนใจบน
วีเอสวีเอสอยู่ป่า
เลยนะเว้ย
ดาวเทียมดันมาแล้วเว้ยกูดูคนเดียวอยู่
ดาวเทียมไปอีกตัวนึงนะยกไปโพอ่ะ
เหี้ย
ยกไปโพ
ล่างเขา
ไอ้เนินนมตายยังอ่ะ
ยังยังยังดูอยู่ดูอยู่เฮ้ยเหมือนเหมือนจะหมอบดิ
ไอ้สัตว์
หมอบดิสหมอบดิสเฮ้ยไม่หมอบนี่หว่า โอ้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยโดนลมยิง
คนเยอะบอกว่า
เฮ้ยเนินนมมันตายยังอ่ะ
แตกแตก
ไม่ตาย
ข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวอะไร
แตกแล้วแตกแล้ว
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สโลปสามตัว
โอ้ยเจ็บแป้งนะสิบห้าสิบเตะ
วิ่งแล้วน้องไปจุดเกิดเขากันหมดไอ้เหี้ย
โบสองใจอีกตัวนะ
ปืนแล้วนั้น
เฮ้ย
หนึ่งแตกข้างเขาอะใครอยู่ข้างเขาเฝ้าให้ด้วย
เฝ้าเหี้ยอะไรกูแตกละ
เพิ่มเลยนะ
สโลปสองตัว
เซิร์ฟอะไร
เฮ้ยฟังก่อน
สิบเอ็ด
ข้างเขาอ่ะไอ้อยู่ข้างเขาอ่ะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยอยู่ข้างเขาแท้ๆไม่ช่วยกูยิงไอ้สัตว์กูกูโดนลุมยิงจนแตกอ่ะ
กูโดนยิงกันตายห่าไปแล้วเนี่ยกูซื้อเกิดมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยไอ้ข้างเขา
เอ็มหนึ่งกูตกไอ้เหี้ยแต่ยิงวีเอสเก็บไม่ได้ เข้าใจยัง จัดเอ็มหนึ่งตกอีกสิบกว่าเมตรอ่ะ
เออ
ไม่มันมีคนอยู่ข้างเขาเว้ยแม็กโดนยิง
บอล
เว้ยแต่มันอยู่หลังต้นไม้มันไม่ช่วย
บอลบอล
เอาดิ
ไอ้บอลตายยัง
เรื่องกู
ใครยิง เอ็ม หนึ่ง
ทำไม
มันมัน
ทำไมปิงแดงเถือก
คนอย่างเยอะเราอ่ะ
โอ วี เอส ลงแล้วเนี่ยเฮ้ยจุดเกิดอ่ะจุดเกิดมันเยอะป่ะ
เกิดหลังเขาเต็มเลยเฮีย
เกมนี้โชว์
เฮ้ยสามเหลี่ยมมีสไนนะ
ทนายกูแตกเอามันเอามายิงนั่นแหละไอ้สัตว์
สามเหลี่ยม
ใครมาเก็บของกูไปวะ ไอ้เต้ตาย
วี เอส กูตกจุดเกิดอย่างนี้
ตกตรงไหนวะ
จุดเกิด
เขาเรียกมีอีกตัวเหรอ
ทางขึ้นมีตัวหนึ่งสามเหลี่ยมมีตัวหนึ่ง
สามเหลี่ยมแตกหมดแล้วนี่
โอ้ยเหี้ย แม่งอยู่จุดเกิดเขามึงเห็นเขาไหมมันมีคนนะจุดเกิดเขาอ่ะไม่ยิงมันวะ
เอาปืนออกมา
ทนายกูแตกกูยิงมันแตกไม่ได้แต่กูต้องแตกอีก
ยิงยิงไปทางนู้นจะโดนคนมึงยิงตาดิเขาจะ
ไอ้แบ๊มึงแตกไปเหรอรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ย เอ็ม หนึ่งกูตกไปแล้วไอ้สัตว์
ตกไหนวะ
เหี้ยคนเราเยอะแยะไม่รู้เกิดจะมาช่วยเหี้ย
มัน
ลงมาเรื่อยๆก็เก็บ
ไหนเหี้ยมันเกมนี้ฟูไม่เวลาทีมไม่ไม่เวลาแคร์เราตายอ่ะซื้อเกิดลงมาไวๆเลย
เกมนี้ฟูเกมนี้ฟู
ก่อนจะ
ตอนเนี้ย เออแม่ง